อ๋อมันต้อง
ก็คือไปต่อยคนแล้วแบบได้ปืนยาวมาแล้ว
มันยังเก็บอยู่เลยนี่แปลว่าทิ้งไปแล้ว
ก็เหรอ
เออ หรือไม่ก็ปืนมันกระสุนหมดแล้ว
ก็เนี่ยที่พวกทหารเนี่ยมันถืออยู่เห็นปะ
ลอง แบบมันไม่มีความจำได้
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งไปเรียกเพื่อน
ไม่เรียก
โอ้มัน
วิ่งเข้าแถว
โง่อะ
เนี่ยปืนอย่างเงี้ย
เก็บเลย
เก็บยังไง
เดินชนมัน
เนี่ย
เฮ้ย ความจริงมันต้อง จริงๆมันต้องอันนี้นะ
กูต้องไปหา
เฮ้ยนี่ไง
ทำไง อ๋อ ซ้ายขวา อืม อาวุธไม่มีหมดด้วยตอนนี้ใช้กระสุนจริง แต่ปืนแรงๆไม่มีอุ้ยอะไรวะ
ตายตายเจอป้อมปราการนี่ไม่มีวันตายด้วยฮะ
ไม่ตายด้วย ไหนป้อมไป
เล่นทำไมเนี่ย
ป้อมจากไหนมาเนี่ย
ข้างหลังไงนี่ไง โหดูโอ้โห เป็นร้อย
มันเล็กอะ
เป็นร้อยอ่ะ โอ้ งงเนาะ
ปืนกลไม่มีปืนใหญ่ไม่มีเหรอ
คือเป็น5 ดาว5 ดาว
เกมที่เป็นประสาทตามาก
โอ้โห
บุกเข้ากระทรวงกลาโหมเลยเนี่ย
ง่วงเลย
เป็นประสาทตาและความเร็ว
จ้ะ
เหมือนต้องมาทำอะไรกับทหารสักอย่าง
อันนี้มันยังไม่โดนตำรวจจับเลยเนี่ย
ไม่โดน ต้องทำไงให้มันแบบ
เวลามันหมดเร็วมาก
แล้วต้องมันต้องไปไหน
ยากมาก
เรายังทำแต้มไม่ได้ด้วยป่ะ
นี่เหรอ
เฮ้ยแต่สนุกมากนะคือมันมีแบบต้องขับรถแข่งต้องแบบว่า
แล้วมัน เราทำไง มันเล่นไงวิธีการเล่นมัน
ขับเฮลิคอปเตอร์บินอะไรเงี้ย
นะก็คือว่าให้เรียงกัน
เอ้าจากไหนมาอีกวะ
อย่าง หาอะไรที่เรียงกันได้อย่างน้อยสามตัว
ต่อขึ้นไป
เนี่ยอย่างเงี้ยสามตัวปึ๊บ
อืม
ก็ได้แต้มหรือว่า ถ้าแบบว่ามากกว่าสามมันก็ได้